กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ
อะไรกลับมาครับ
กับชุดแต่งจาก Mitsubishi Motors มูลค่า 40,000 บาทครับพี่แจ๊คครับ
โอ้โหเห็นบอกหมดแคมเปญโปรโมชั่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ต้องบอกเลยว่าเราขยายแคมเปญโปรโมชั่นให้แบบจุๆใจจนไปถึงสิ้นปีเลยครับพี่แจ๊คครับ
โอ้โหเป็นของขวัญปีใหม่
ใช่แล้วครับต้องบอกเลยว่าชุดแต่งที่เรามอบให้นะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปทุกท่านนะครับไปดูกันเลยครับ
ครับ
ตัวแรกครับเป็นชุดโลโก้จาก Mitsubishi Motors โดยแท้ครับเป็นโลโก้นี่เลยครับสีเงินต้องบอกเลยว่าสวยแล้วก็สปอร์ตครับดูดีแน่นอนเลยครับ
ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับคิ้วล้อแล้วก็กาบด้านข้างนะครับสวยงามข้างตัวรถบอกเลยว่าเท่สุดๆ
ข้างครับสเตอร์กิ๊กสติ๊กเกอร์เสาด้านข้างนี่ให้อารมณ์สปอร์ตและก็สวยงามเลยครับ sport bar ใส่มาให้แบบสวยงามพร้อมพื้นปูกระบะ liner
อุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นที่มอบให้มีรับประกัน3 ปี 60,000 กิโล
แล้วระยะเวลาสิ้นสุดถึงตอนไหนครับ
บอกเลยว่าแคมเปญตัวนี้นะครับสิ้นสุดถึง 31 ธันวาคม 2566
อุปกรณ์มูลค่า 40,000 บาทที่มอบให้นะครับยังไงทุกคนที่สนใจก็อย่าลืมนะครับเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่เพจของมิตซูเจียงทั้ง 5 สาขาเลยนะครับแล้วยังไงมาพบกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ